นี่คือความรักของ แม่ลูกนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นสัตว์หน้าขนก็ตาม ลูกตัวเองอยู่ใกล้กัน ถึงแม้จะโดน มีเชือกผูกอยู่ที่คอ ยังไงยังไงก็จะพยายาม เดินเข้ามาหาใกล้กันที่สุดนะคะ นี่น้อง โซเฟียนะคะ ตัวนี้ ตัวนั้นก็คือน้อง ซาร่านะคะ เป็นแม่ของน้องโซเฟีย ซาร่านี่ประมาณ2 ปีปลายนะคะ เห็นไหมคะ โซเฟียก็ยังขี้อ้อนแม่เหมือนเดิม อันนี้งัวตัวเนี้ยสังเกตว่าคือหน้ามันจะสั้น เป็นพันธุ์อเมริกันบีฟมาสเตอร์นะคะ มาดูตัวกันนะคะ อันนี้ แม่ซาร่านะคะ แม่ซาร่าตอนนี้ก็ ตั้งท้องแล้วนะคะ ได้ประมาณ 4 เดือนแล้วนะคะ สังเกตท้องมันจะขยายด้านข้างแล้วก็ท้องมันต้องต่ำขึ้นนะคะ อันเนี้ยผสมพันธุ์อเมริกันบีฟมาสเตอร์นะคะ ถือว่าเป็นงัวที่คลอดง่ายมาก ลงก่อนลูกเดี๋ยวแม่ใส่หญ้าให้ น้องลงก่อนนะคะ โอ้โห แม่ถูกถ่ายร่างบ้าบะให้ โอเค ไปดูน้องจิฟฟี่กัน น้องจิฟฟี่นี่เป็นงัวหน้าเหมือนนะคะ อายุประมาณ1 ปีนะคะ เนี่ยตรงเนี้ยมันสูงไปไอ้นี่มัน เขาเรียกอะไร ต้องเอาไม้ตัวนี้ออก เพราะว่าเป็นเกะกะ ตรงเนี้ย ตรงช่วงคอมันเนี่ย เวลามันกินหญ้ามันต้อง คือมันกินได้บริเวณตรงเนี้ย พอมาบริเวณตรงเนี้ย มันต้อง ก้มกินใช้ขาหน้าเนี่ย ก้มหรือใช้ขาพับขาหน้าสองข้าง งั้นเพื่อให้มันกินสะดวกแล้วก็งัวอ้วนท้วน ต้องเอาไม้ แตะเส้นเนี้ย เอาไม้อันเนี้ยท่อนเนี้ยออกไปทั้งเส้นตัดหัวตัดหาง มาดู กันว่าหุ่นน้อง เป็นยังไงบ้างนะคะ โอเคนะคะ ขอจบการ พาชม คอกงัว ตอนนี้นะคะ สวัสดีค่ะ